ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูฟ้าชาแนล
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำสระอีหนึ่งพยางค์กันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วอ่านตามครูฟ้าเลยค่ะ ผออีผี สออีสี รออีรี ปออีปี มออีมี ตออีตี ชออีชี ฝออีฝี บออีบี ซออีซี ดออีดี ออีอี จออีจี พออีพี วออีวี ทออีที ฟออีฟี กออีกี ขออีขี ฉออีฉี หอ มอ อี หมี หอ วอ อี หวี จบแล้วค่ะ แล้วมาฝึกอ่านกับครูฟ้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ